พบกับท่านปุกปุย ดูสิ มันห้อยโหนอยู่บนต้นไม้แบบกลับหัวได้จริงๆเลยล่ะ แมวมีพลังวิเศษนี้เพราะกรงเล็บของพวกมัน ถ้าคุณดูอุ้งเท้าแมวใกล้ๆ คุณอาจคิดว่ามันไม่เห็นมีกรงเล็บอะไรเลย แต่ตรงข้ามกับความเชื่อส่วนใหญ่ แมวไม่ได้ซ่อนกรงเล็บไว้ในอุ้งเท้าเลย ตอนนี้คุณอาจไม่เห็นเพราะขนของมัน แต่ถ้าคุณเปิดมุมมองแบบเอ็กซเรย์ของคุณดูล่ะ โอเค ฉันรู้นะ สมมุติว่าคุณมีก็แล้วกัน คุณจะเห็นกระดูกอุ้งเท้าของแมวได้ ส่วนปลายของกระดูกจะอยู่ในรูปกรงเล็บแหลม แต่ละนิ้วเท้าจะมีเส้นเอ็นสองเส้น เส้นเอ็นยาวจะเชื่อมกับส่วนปลายของอุ้งเท้าแมวจนถึงใต้เท้า และเส้นเอ็นสั้นจะเชื่อมกับส่วนปลายของอุ้งเท้าจนถึงกระดูกอุ้งเท้าอันก่อนหน้า เมื่อท่านปุกปุยอยู่ในสภาวะสงบ และไม่จำเป็นต้องใช้กรงเล็บของมัน เส้นเอ็นเส้นบนก็จะกดเข้า และเส้นเอ็นล่างจะผ่อนคลาย คุณก็ลองทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะ ให้วางมือของคุณลงบนพื้น คว่ำฝ่ามือลง จากนั้นงอนิ้วของคุณจนปลายแตะกับฝ่ามือและนิ้วมือสัมผัสพื้น คราวนี้ให้ลองยกนิ้วของคุณขึ้นโดยไม่ต้องยกฝ่ามือขึ้นจากพื้น ถ้าคุณยืดเล็บขึ้นจากพื้นได้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย คุณเหมือนแมวแล้ว สิ่งที่น่าสนใจคืออุ้งเท้าหลังของแมวออกแบบมาแตกต่างออกไป มันซ่อนหรือปล่อยกรงเล็บออกมาจากเท้าหลังไม่ได้ สุนัขเก็บเล็บไม่ได้ นั่นจึงทำให้คุณได้ยินเสียงเล็บของพวกมันกระทบพื้น เวลาที่เจ้าหมาน้อยเดินไปมา แต่ท่านปุกปุยเนี่ยแอบย่องมาหาคุณเงียบๆได้ เพราะกรงเล็บของมันหดอยู่ตอนนั้น อีกอย่างแมวเดินด้วยการใช้นิ้วเท้าย่องมากกว่าการใช้เท้าทั้งเท้าเหมือนมนุษย์ แมวใช้กรงเล็บของพวกมันมากกว่าแค่ปีนหรือเล่น กระดูกนิ้วเท้าสุดท้ายของอุ้งเท้าพวกมันจะรับน้ำหนักส่วนใหญ่เอาไว้ โดยทั่วไปจุดศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงของแมวจะอยู่ด้านหน้าเหนืออุ้งเท้าขึ้นมา เมื่อแมวยืน เราลากเส้นตรงตั้งแต่จุดศูนย์ถ่วงนั้น จนถึงพื้นผ่านอุ้งเท้าแมวได้เลย ถ้าไม่ใช่เพราะมีกรงเล็บที่ปลายอุ้งเท้า แมวจะทรงตัวได้ไม่มั่นคง และไม่มีความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ กรงเล็บจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับแมว ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้พวกมันชอบข่วนเฟอร์นิเจอร์นิ่มๆ พวกมันทำเพื่อลับเล็บ แต่ไม่ใช่เพื่อทำให้ดูเหมือนตะขอน้อยๆหรอกนะ สัตว์พวกนี้จะพยายามขจัดชั้นบนสุดของกรงเล็บออกไป อุ้งเท้าของแมวตรงปลายจะเป็นกระดูกทรงท่อ และเล็บจะงอกออกมาจากกระดูกชิ้นนั้นในลักษณะกลมมน เปรียบเทียบกันแล้ว มนุษย์จะมีเล็บแบนๆที่เริ่มงอกตรงส่วนที่ผิวหนังชั้นนอกก่อตัว หมายความว่าที่จริงแล้ว เล็บไม่ได้งอกออกมาจากปลายนิ้วมือหรือนิ้วเท้า แต่ออกมาจากฐาน ผิวหนังชั้นนอกเป็นส่วนที่ช่วยดันเล็บออกมา กรงเล็บแมวงอกเหมือนผิวของงู ชั้นใหม่ทุกชั้นจะงอกขึ้นทับชั้นเก่า และเล็บใหม่ก็จะยาวจากด้านในผิวชั้นเก่าเช่นกัน เมื่อแมวข่วนโซฟาของคุณ มันจึงไม่ได้พยายามลับปลายเล็บอยู่ มันแค่กำจัดชั้นบนสุดที่ใช้ไม่ได้แล้วเท่านั้น ดังนั้นไม่ต้องตกใจไป ถ้าคุณเจอเศษเล็บแมวในอพาร์ตเมนต์ของคุณ สัตว์เลี้ยงของคุณสบายดี มันแค่อยากขจัดเปลือกเล็บเก่าออก เหมือนงูที่ลอกคราบเท่านั้น ในด้านโครงสร้างเล็บแมวเหมือนฟันของมนุษย์มากกว่า พวกมันงอกออกมาจากกระดูกเหมือนกัน แม้ว่าฟันของเราจะไม่ได้เปลี่ยนใหม่ได้ตลอดเวลา แมวที่อยู่นอกบ้านจะลับเล็บของพวกมันไปตามธรรมชาติ เวลาที่วิ่งไปตามทางเท้าหรือปีนต้นไม้ ส่วนแมวที่เลี้ยงในบ้านก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ของคุณ เราโชคดีใช่ไหม แต่คุณก็ทำของเล่นพิเศษให้สัตว์เลี้ยงของคุณได้ อย่างเช่นให้พันเชือกไว้รอบๆขาโต๊ะ และจำไว้ด้วยว่าการลับเล็บไม่ใช่นิสัยที่ไม่ดีสำหรับแมวของคุณ มันเป็นเรื่องจำเป็น และจะช่วยให้สัตว์เลี้ยงของคุณมีสุขภาพที่ดีไปอีกนาน แต่ถ้าแมวของคุณเอาแต่ตะกุยโซฟา ให้ลองหยดน้ำมันจากมะนาวหรือส้มลงบนจุดนั้นๆ แมวไม่ชอบกลิ่นนั้น และจะไม่เข้าไปใกล้เฟอร์นิเจอร์ของคุณอีก แต่ในกรณีนี้คุณต้องหาตัวเลือกอื่นๆมาให้มันลับเล็บด้วยนะ เมื่อแมวอายุมากขึ้น กรงเล็บของมันก็จะยิ่งแข็งขึ้น และจะลับได้ยากขึ้น นั่นจึงเป็นช่วงที่สัตว์เลี้ยงของคุณอาจต้องการความช่วยเหลือ คุณตัดเล็บให้มันด้วยกรรไกรตัดเล็บได้ แต่ต้องระวังแล้วก็ตัดให้ดีมากๆ ถ้าคุณดูกรงเล็บใต้แสงจ้า คุณจะเห็นว่ากระดูกอุ้งเท้าของมันงอกถึงตรงไหน การตัดเล็บใต้กระดูกนั้น เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มันสร้างความเสียหายกับอุ้งเท้า จึงเป็นเรื่องสำคัญ หนวดแมวเป็นขนที่งอกออกมาใกล้จมูกและตาของแมว ส่วนนั้นมีโครงสร้างทึบและยาวกว่าขนปกติหลายเท่า แต่เค้าโครงหลักจะซ่อนอยู่ใต้ผิวหนัง มาดูหนวดของท่านปุกปุยใกล้ๆกัน หนวดแต่ละเส้นจะงอกออกมาจากก้อนขน ซึ่งล้อมรอบด้วยปลายประสาทเป็นร้อยๆเส้น หนวดที่อยู่ใกล้ตาจะรวมกันอยู่ใต้เส้นประสาทใบหน้า คุณก็มีเส้นประสาทแบบนี้เหมือนกัน ถึงแม้หลายครั้งเราจะเรียกหนวดแมวว่าขนเทคไทแต่มันไม่มีความรู้สึก แต่แมวจะรับรู้แรงสั่นสะเทือนที่เบาที่สุดในอากาศได้ จากหนวดของพวกมัน อย่างเช่น ถ้าคุณเอาท่านปุกปุยไปไว้ในห้องที่มืดสนิท ซึ่งแม้แต่การรับภาพของแมวก็ยังไม่ช่วยอะไร สัตว์ตัวนี้จะนิ่งอยู่กับที่และฟังด้วยหนวดของมัน การไหลเวียนของอากาศเบาๆ สะท้อนมาจากวัตถุใกล้ๆอย่างเฟอร์นิเจอร์ได้ หนวดแมวจะตรวจจับการไหลเวียนอากาศนั้น ปลายประสาทนับร้อยจะส่งสัญญาณไปยังสมองของมัน และท่านปุกปุยจะวิเคราะห์ตำแหน่งของวัตถุในห้องมืดสนิทนั้นได้ วิธีนี้ช่วยให้หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางและเดินเลี้ยวไปได้ โดยไม่จำเป็นต้องสัมผัสอะไรเลย และเพราะหนวดแมวตรวจจับได้แม้แต่แรงสั่นสะเทือนบางเบา มันจึงมีอีกชื่อว่าไวบริซี่ แมวขยับหนวดได้ อย่างเวลาที่มันหาว หนวดของมันจะขยับไปข้างหน้าเล็กน้อย และแมวก็ใช้หนวดเพื่อประเมินได้ด้วยว่าพวกมันจะเข้าไปในช่องแคบๆได้หรือไม่ เพราะหนวดของแมวช่วยเพิ่มความไวต่อสัมผัส คุณจึงต้องใช้ชามที่มีลักษณะกว้างและแบนให้อาหารสัตว์เลี้ยงของคุณ ถ้าแมวก้มจนหนวดแตะขอบชามแคบๆตลอดเวลา พวกมันอาจสูญเสียการรับสัมผัสได้ และจะเหมือนเวลาที่คุณสูญเสียการมองเห็น หางช่วยให้แมวรักษาการทรงตัว และทำหน้าที่เป็นเครื่องมือสื่อสาร โดยส่วนใหญ่ ศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงของแมวคือเหนืออุ้งเท้าหน้า แต่ถ้ามันขยับหางไปด้านหลัง ศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงก็จะเลื่อนตามไปด้วย วิธีนี้ช่วยให้แมวกระโดดได้ เมื่อแมวเดินไปตามพื้นผิวแคบๆอย่างรั้ว หางของมันจะยกขึ้น จากนั้นน้ำหนักของมันจะย้ายไปที่อุ้งเท้าหน้า และช่วยให้มันรักษาสมดุลได้ง่าย คุณบอกอารมณ์ของแมวจากหางของมันได้เสมอ ถ้าหางของท่านปุกปุยยกขึ้นเหมือนเสาอากาศเวลาที่เดิน มันกำลังพึงพอใจและอยากให้กอดหรือว่าเล่นด้วย และถ้าปลายหางของมันสะบัดไปมา แมวตัวนั้นกำลังมีความสุขอย่างมาก ถ้าหางของมันยกขึ้นเป็นรูปเครื่องหมายคำถาม ให้หาเวลาให้สัตว์เลี้ยงของคุณบ้าง โดยส่วนใหญ่มันกำลังเศร้าและต้องการความรัก ถ้าหางของท่านปุกปุยลดลงต่ำ คุณควรระวัง ถ้าคุณทำให้แมวตกใจกลัวตอนนี้ มันอาจทำตัวไม่เป็นมิตรได้ ระวังกรงเล็บอันแหลมคมและปฏิกิริยาฉับไวให้ดี เวลาที่ท่านปุกปุยซ่อนหางไว้หลังตัว โดยส่วนมากจะหมายถึงมันกลัว ถ้าหางของแมวชูขึ้นเหมือนท่อไปป์และขนของมันพองฟูทั้งตัว แมวกำลังพยายามขู่ให้คุณไปไกลๆ มันพยายามทำให้ตัวเองดูตัวใหญ่ขึ้นกว่าความเป็นจริง ซึ่งจะเกิดขึ้นเวลาที่มันต้องการปกป้องอาณาเขตของมัน เมื่อท่านปุกปุยสะบัดหางไปมา มันกำลังส่งสัญญาณว่าไม่ว่าใครก็ห้ามเข้ามาใกล้ ถ้าคุณคิดจะเข้าไปใกล้มันตอนนี้ มันอาจคิดว่าเป็นการท้าทายและสู้กับคุณได้ หางที่โบกช้าๆเป็นเครื่องบ่งบอกว่าท่านปุกปุยกำลังจดจ่อกับอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งมันอาจจะเห็นหนูหรือนกที่นอกหน้าต่างก็ได้ บางครั้งแมวของคุณอาจจะอยู่นิ่งๆ หมอบอยู่บนพื้นและขยับหางของมันช้าๆ นี่หมายความว่ามันเตรียมพร้อมจะพุ่งใส่อะไรบางอย่าง และถ้าท่านปุกปุยเข้าไปหาแมวตัวอื่น และสะบัดหางคลอเคลียไปรอบๆ คุณควรปล่อยให้พวกมันอยู่กันตามลำพัง นี่คือวิธีการที่แมวโอบกอดและแสดงอารมณ์รักใคร่ต่อกัน เมื่อคุณกำลังจะให้อาหารแมวของคุณ มันจะเริ่มด้วยการถูเท้า และเอาหางพันรอบตัวคุณ นี่คือการแสดงอารมณ์ความรักขั้นสุดที่สัตว์เลี้ยงของคุณมีต่อคุณแล้ว